พาไปบุกถิ่นเสื้อผ้า taste ดีราคาดีมากที่จีน ถ้าถามว่าแหล่งที่ผลิตเสื้อผ้าเนี่ยต้องที่ไหน ก็ต้อง Guangzhou และใน Guangzhou ก็มีที่ที่หนึ่งที่รวม best local brand best street brand และหลายๆแบรนด์ไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่น ก็คือตงเซินโขเสื้อผ้ามีหลายสไตล์มาก มีทั้ง street แบบดังๆ ก็เช่น Bad Market ที่มีอยู่หลายเมือง ส่วนตัวผมชอบ Maison Prince ซึ่งค่อนข้างเป็นที่รู้จักแล้วแหละ ตอนแรกนึกว่าร้านชื่อ Maison Prince นะ แต่ว่าพอไปถามพนักงานเขาบอกว่าชื่อ Maison นะครับ อีกร้านหนึ่ง Old Order รองเท้าที่มีไอดอลเกาหลีใส่กันเยอะมาก ลองเข้าไปดูที่ ไอ จี เขา อีกร้านนึงก็ชอบนะ ออกแนวเท่ๆ ร้านชื่อ Site หาไม่ยากครับ ใครที่ชอบแนวมินิมอลใส่ได้ง่ายๆนะ ก็ What's up ร้าน accessory ที่เป็นแบบแนวร็อกๆนะ แบบตะโกนตะโกน experimental หน่อยก็นี่ครับ Blackhead แถวนี้ร้านเนี้ยบๆแบบ bespoke ก็มีเหมือนกัน ลองไปดูสูทรองเท้าสวยๆ ก็มีให้เลือกเยอะเลย ย่านนี้ค่อนข้างใหญ่ที่พูดมานี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ ไปหาร้านเนี่ยต้องเปิด map เพราะว่าจะมีร้านเสื้อผ้ามีร้านกาแฟ ซ่อนอยู่ตามซอยต่างๆเนี่ยเยอะมาก